วิธีการเอาชนะความกลัวที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือการเผชิญหน้ากับมัน เพราะถ้าเราวิ่งหนีเราจะเป็นเหมือนเหยื่อให้มันล่า แต่ถ้าเรามีความกล้าพร้อมที่จะเผชิญหน้า ความกลัวมันจะกลายเป็นเหยื่อ เราจะกลายเป็นผู้ล่า ความกล้าหาญคือความเข้มแข็งที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต ความกลัวคือความอ่อนแอคือสิ่งที่จะบั่นทอนทำลายชีวิตของเรา ฉะนั้นถ้าเรา เผชิญหน้ากับความกลัวให้เราทำตัวเองให้ยิ่งใหญ่ด้วยการเพิ่มความกล้าหาญให้มากกว่าความกลัว เมื่อใดก็ตามที่ใจความกล้าหาญมันใหญ่กว่าความกลัว ความกลัวมันจะกลายเป็นหนู แต่เมื่อใดก็ตามที่หนูเล็กๆที่ชื่อว่าความกลัว เราปล่อยให้มันเข้ามาครอบงำจิตใจของเรา มันจะกลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่คอยทำร้ายชีวิตของเรา ฉะนั้นเราจะให้ความกลัว เหล่านั้นทำลายชีวิตของเรา หรือเราจะให้ความกล้าหาญมาสร้างสรรค์ชีวิตของเรา ให้ก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด ให้เข้มแข็งยิ่งใหญ่และนำชีวิตของเราไปยังสู่สิ่งที่ดีและสว่างต่อไป เราเองคือผู้เลือก จงบดขยี้ทุกความกลัวด้วยความกล้าหาญเพื่อสร้างตำนานให้กับชีวิต เพราะเราคือผู้ลิขิตว่าชีวิตนี้จะขาดทุนหรือกำไร สบายใจและไปต่อ สวัสดีครับ ถ้าเกิดท่านชอบฝากกดติดตามนะครับ กดหัวใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครทำขอให้รวยรวยรวยนะครับ สบายใจได้ไปต่อ สวัสดีครับ